หม่ำหมู เดี๋ยวนี้เราจะย่างหม่ำ ย่างนะครับ หม่ำ เขาจิ้มไง เขาย่าง
เอาน้ำมาจิ้ม
ย่างไฟร้อน
ๆ หาจิ้มลูกชิ้น
จิ้ม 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 หม่ำหมู หม่ำหมูชัยภูมิ อะไรนะ คำปิง
บ้านที่บ้านไหน
ไม่รู้ว่าเลยคำปิงไปหน่อย จับ จับ จิ้มต่อ
ไม่ให้มันระเบิดค่ะ
ตอนนี้เรามีปลาช่อนมาเพิ่มนะครับ
หลายบาทเนี่ย ตัว
ไง
เอาแถบมา
มือย่าง นี่มือทำปลาช่อน
ตัวเบ้อเร่อ ได้หลายตังค์เนี่ย
ได้สักแก้วพอจะได้สัก
เออ ปลาช่อนนาย่าง ตัวบักเอฟเลย คลุกเกลือ คลุกเกลือ
โอ้โห ดูนะ
เอ้า ลายยาวพี่ แม่คุณ
ฮะ
ลายยาว
ลายยาวยังไงวะ
ตัวยาว ใหญ่ แกงส้มปลาซาง
เล็ก
อุ้ย ตัวใหญ่
โอ้ย ตัวไม่ใช่น้อยๆ นะครับท่านผู้ชม
อุ้ย ใหญ่จริง
ปลาช่อนนา
ไฟมันในนั้นเปล่านะ
ฮะ
ซื้อเตาอันนี้มาก่อน เตาไฟฟ้า
เออ
ปลาช่อนเขาขายหลายตังค์
ปลาช่อนกับเจอกับหม่ำแล้วครับตอนนี้
หม่ำกูหมดเลยแบบนี้
ทีละตัวนะ
เออ
ช่อน หม่ำเหลืองๆ ปลาช่อนเหลืองๆ ย่าง
เท่าไหร่ 10 บาท
ย่างเข้าไป
อันนี้เขาจะใส่อะไรใส่ปลาเหรอ
ย่างเหลืองๆ
ใช่มั้ง
ใส่หม่ำ
ก็เอามาสองถาดที่ละแม่คุณเอ้ยก็ใส่สองอย่าง
ไหนละถาดมีถาด
และหั่น
อยู่โน่นเหมือนกันเรายังกลายเป็นหนาวเราเป็นคนขี้ร้อน
เริ่ม
เดี๋ยวให้ปอกกินให้ดู หั่นแล้วครับหั่นแล้วครับหม่ำชัยภูมิ คำปิง
ไม่เมาแล้ว
โอ้ร้อนควันระอุ
นี่เลยกินกับปลาเลย
ร้อน ยังไง
จะพอแล้วบอส พอครับ
พอแม่กินไหม
ก็ลงให้แล้วอ่ะ ก็
อ้าวปลาช่อนเพิ่มอีกตัวแล้ว เฮ้อแผนกใส่ถ่าน นี่
เดี๋ยวเมา
อ้วนนะ
เดี๋ยวไอ้ดอกดิน
ลอง
เป็นไงบ้าง ด้วงกินยัง เป็นไง อร่อย
เยี่ยวน้อยไปหน่อยนะ
เปรี้ยวน้อยไปหน่อยต้องพรุ่งนี้เนาะ
เอาหนุ่ยลอง
เอ้า แล้วไอ้ตัวเสียบมันไปไหนล่ะนี่
อ้าวลอง
พิมพ์พอไหม
เป็นไง
ถ้าผมแบบหนู
โอ้ เอาคู่กันคู่กันนั่นดิ
สุกแล้วครับปลาช่อน ปลาช่อนนา
เออปลาเนี่ย
บอกเอามีดมาอันนี้หลัง
ไปตักให้
เนี่ย
ขอตัวเล็ก
ไอ้ไม่ไผ่ข้าวหลามเจอแล้ว อยู่ตรงนี้
สุกแล้วปลาช่อนนา ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยห่างหลุด
เดี๋ยว
โหปอกไม่
ไหนโอ้โห
กินไม่ร้อน
เนื้อขาวๆ
เรานานๆ
โอ้ยฟันขึ้นละอุเลย
ตกใจ
สองตัวเนี่ยนู่นตัวหนึ่ง
ตัว ไม่พอจริง
ก็จะเข้าเซเว่นด้วยไง
เอาพ่อลุย
ไปนะ
เนื้อขาวๆ
เอาเลยชิมปลาช่อนนาพ่อ
พอลุย
เอาเลยเอาเลย่
นี เนื้อขาวๆ
หากินยากนะ หาปลาช่อน เฮ้ยไหนเบียร์กูไปไหนวะ
อ่าน โอ้โห เนื้อขาวขาว
พุงอ่ะ อยากกินพุงอ่ะ
นั่นไงพุงโอ้โหเจอแล้ว
เนี่ยพี่ปอบอกโต๊ะเอียงแล้วเนี่ยเอียงมาอย่างเงี้ยนะ
พุงโอ้โห
แกะนี้คนแกะนี้มันได้แกะ ลองแกะ
มึงดูฟังแล้ว
ไง
อ้าวตัก
มาพ่อไอ้
พอมา เป็นไง
หวาน นี่ น้ำจิ้มมะขาม
แซ่บแซ่บ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม
เออว่าหวานจริงด้วย
หวานไง
หวาน
แบบว่ามันสดไง ใช่ไหม
สดจากบ่อเลยนะ
แล้วสดมาดิ้งเยอะ
เป็นไง
แกมช่อน
แก้ม
หวานอ่ะ
ช่อนลุยสวนเนี่ย
สุกไหมเนี่ยแก้มอ่ะ
โอ้